สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ song3672 วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Dark เป็นซีรีส์ที่ฉายทาง Netflix แต่ว่านะ สมัยนี้นี่ หนังไม่จำเป็นจะต้อง 2 ชั่วโมงจบแล้วเนาะ <laughs> สามารถดูได้จากหลายๆช่องทางนะครับ หนังเรื่อง Dark ทีนี้วันนี้ผมจะพูดถึงนี้เลย Dark ซีซั่นที่ 3 ครับ ซีซั่น1 กับซีซั่น2เนี่ย สามารถหาคลิปจากครีเอเตอร์ท่านอื่นได้เลยนะครับ อย่างผมเองผมก็ ฟังจากคุณหมีมูวี่นะครับ ในซีซั่น1ซีซั่น2 แกทำไว้ดีมากเลยแหละ วันนี้เราจะมาพูดถึง Dark ซีซั่น 3 กันครับ ในเรื่องนี้ครับ จำกันได้ไหมเอ่ย Dark นะครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2017 นะ ทีนี้ซีซั่น3เนี่ยมาปี 2020 แล้วนะครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเด็กที่หายตัวไปคนหนึ่งเนี่ยส่งผล ให้กับ 4 ครอบครัวเนี่ยครับ ต้องพยายามตามล่าหาคำตอบกันอย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ มันส่งผล ให้ค้นพบกับเรื่องราวลึกลับชวนสะเทือนใจที่สืบต่อมานานกว่า 3 ชั่วอายุคน นักแสดงนะครับก็มีคุณหลุยส์ฮอฟแมน โอลิเวอร์ มาซูซี่ เยอร์ดิส ทรีเบล ผู้สร้างคือ บารานโบโอดา ยานเยฟรีเซอร์ ลองฟังดูจริงๆแล้วถ้าสังเกตดูจะเห็นว่า <laughs> ชื่อจะ ภาษาแปลกๆนะครับ จริงๆหนังเรื่องนี้นะครับ เป็น หนังเยอรมันนะ เยอรมันแท้เลยภาษาเนี่ยไปดูได้เลยนะครับ มารีวิวคร่าวๆก่อน หนังเรื่อง Dark เนี่ยซีซั่น1เนี่ยเปิดตัวเมื่อ 2017 นะครับ เป็นเรื่องของเด็กที่หายตัวไปคนหนึ่งและส่งผลให้ 4 ครอบครัวเนี่ยครับต้องหาคำตอบกันอย่างเต็มที่นะครับ จนพบเรื่องราวลึกลับชวนสะเทือนใจที่สืบต่อมานานกว่า 3 ชั่วอายุคน มีทั้งหมด 10 ตอนนะครับ หนังเป็นแนวดราม่าอาชญากรรมนะครับ ทีวีไซไฟแล้วก็ ออกทางช่องเยอรมันนะครับ มีความลี้ลับ แล้วก็ระทึกขวัญแล้วก็ดราม่าด้วย ส่วนซีซั่น2ล่ะ ดูข้อมูลซีซั่น2อ๋อ ซีซั่น2นี่มาปี 2019 นะครับ 6 เดือนหลังจากมิโคเอล หายไปนะครับ โยนัส และอูลิกก็หายตัวไปด้วย ปริศนาลึกลับของเมืองวินเดลก็ยิ่งซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากขึ้น และไม่มีใครรู้ว่าชะตากรรมของโลกจะลงเอยอย่างไร มีทั้งหมด 8 ตอนนะครับ นักแสดงนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงซีซั่น3กัน ปีเปิดตัวปีนี้เลยครับ 2020 ครับ เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันก่อน วันที่ 27 มิถุนายนเมื่อวานนะครับ ผมมีโอกาสได้ดูตอนกลางคืนน่ะ ดูรวดเดียวเลย <laughs> ดูตอนคือกลางคืนครับ แล้วก็นั่งดูแบบโอ้ มันสนุกดีอ่ะ ผมชอบนะครับ มีเรื่องขำๆด้วยก็คือว่า เนื่องจากไม่ค่อยได้ดู Netflix ครับ พอเข้าไปดูปรากฏว่าไปดูซีซั่น1ไป2ตอนครับ พอมาดูซีซั่น3เลยถึงบางอ้อ อ้อ นะฮะ <laughs> เราจะไม่ spoil นะ คลิปนี้เราจะไม่ spoil เราจะมารีวิวเฉยๆนะครับ ซีซั่น3ครับ ปีเปิดตัว 2020 ความโกลาหลข้ามกาลเวลาถึงคราวยุติลงในโลกใบใหม่ที่แปลกออกไป ซึ่งมีทั้งสิ่งที่คุ้นเคยและสิ่งที่ต่างจากเดิมจนน่ากังวลใจ สำหรับซีซั่นนี้นะครับ มีทั้งหมด 8 ตอน ภาพรวมของซีซั่นนะครับ ผมบอกตามตรงว่าผมชอบมากสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ ไม่ได้ดู1กับ2 ถามว่าจะดูกับ3รู้เรื่องไหม ผมคิดว่าบอกได้เลยว่าไม่รู้เรื่องนะฮะ ถ้าจะไม่ดู1 2ก่อน ก็ให้ไปหา spoil ดู <laughs> หรือคนที่เขารีวิวไว้นะครับ อย่างของผมเนี่ย ผมฟังจากคุณหมีมูวี่อะครับ แกทำไว้ทั้ง2ตอน2ซีซั่นเลย แกทำได้ดีมากด้วยนะ นั่งฟังแกเพลินเลยนะครับ แต่ก็ถ้ามีเวลาก็จะกลับไปดูซีซั่น1กับซีซั่น2ตามอีกทีนึงนะ แต่ทีนี้เราเริ่มที่ซีซั่น3เลย ในจำนวนตอนทั้ง8ตอนเนี่ย มันจะมีช่วงง่วงบ้าง ช่วงอะไรบ้างเงี้ยครับ แต่ก็เป็นเพราะว่าเราทำงานมาทั้งวันน่ะ พอเลิกงานเราก็จะเหนื่อยๆนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่จบอะไรเงี้ย มาต่อตอนเช้าเก็บรายละเอียดนิดนึง แต่บอกเลยว่าผมชอบมาก ชอบจริงๆ ปกติก็เป็นคนชอบเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ ไทม์ เรื่องของกาลเวลา เรื่องของไซไฟอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะนะ ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ spoil นะ เรามาพูดถึงความน่าสนใจของซีซั่น3ดีกว่า ซีซั่น3เนี่ยนะครับ เป็นภาคที่เรียกว่าน่าจะจบแล้วนะครับ ไม่น่าจะมีต่อแล้ว <laughs> เพราะว่าใน episode สุดท้ายเนี่ย ผมว่ามันสมบูรณ์แล้วนะ เพียงแต่ว่าตอนที่คุณจะดูซีซั่นนี้ตั้งแต่1ถึง8เนี่ย คุณจำเป็นต้องตั้งสมาธินิดนึงนะ เพราะว่าเรื่องราวมันเยอะมาก แล้วก็เวลาก็เยอะพอสมควรเลย แล้วก็ตัวละครนะครับ ถ้าคุณไม่ได้ดูจากซีซั่น1กับซีซั่น2เนี่ย คุณอาจจะงงๆ อ้าว ไอ้นี่ใคร อีนั่นใคร ไอ้โน่นใคร อะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะ อันนี้ไปติดตามดูกันได้ทางช่อง Netflix นะครับ มาลงไว้แล้วนะ มาดูพูดถึงเรื่องราวทั่วไปกัน สำหรับหนังเรื่อง Dark นะครับ จัดว่าเป็นทีวีซีรีส์นะ แล้วก็เป็น หนัง sci-fi fiction นะครับ thriller นี่ thriller แล้วก็ tragedy สร้างโดย บารอนโบออดากับเจนเด้เฟรนส์ร่วมเขียนบทด้วยนะครับ สำหรับดารา โอ้โห เพียบเลยอ้อ มีส่วนหนึ่งที่คุณควรจะรู้นะ เกี่ยวกับ Family Tree นะครับ ถ้าคุณดูหนังแล้วงงนะ ให้คุณมาดู Family Tree ในวิกิก็ได้นะ เพราะว่าหนังมันจะมีความสำคัญตรงนี้ครับ ถึงบอกไงว่าถ้ามีเวลาลองไปดูตั้งแต่ภาค 1 กับภาค 2 มาเลยนะจ๊ะ ไปต่อ มาดูของ IMDb ซิเป็นยังไงบ้าง ในซีซั่น 3 นะครับ มีทั้งหมด 8 ตอน โอ้โห แต่มีคนเรทให้นี่ 9 9 9 9 เพียบเลยนะครับ โอ้ น่ายินดีมากเลยอะ <laughs> ดารายังไม่โชว์นะ อ่ะ ดูสิ โอเค โอเค มีชื่อดารานะครับ โอ้โห IMDb นี้เขาลงละเอียดมากเลยจริงๆนะครับ ก็ พระเอกครับ โจนัส พระเอกชื่อโจนัสนะ คนแสดงคือหลุยส์ฮอฟแมนนะครับ โอเค ไปดูรายละเอียดกันได้ใน IMDb นะครับ ตัวละครเยอะมากครับ เนี่ย โอ้โห โอ้ กี่คนวะเนี่ย เยอะจริง สนุกสนานครับ อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันน่าจะเป็นรวมดาวของทาง ดาราเยอรมันเลยหรือเปล่านะ ใครมีข้อมูลช่วยบอกผมด้วยนะครับ มาดูที่ Rotten Tomatoes กันนะครับ Dark Season 3 ครับ คะแนนมาแล้วครับ ประมาณหนึ่งนะ มะเขือแดงครับ 80% จาก 5 นะครับ แล้วก็มี User Rating นะครับ ให้ 96% ตืด 4 จาก 5 ก็ ไม่ขี้เหร่นะ <laughs> นี่เลยเห็นไหมครับ โอ้อันนี้เขาให้ชอนเป็นดราม่านะครับ นี่ครับ เริ่มตั้งแต่จูน 27 นะครับ เมื่อวาน 2020 นะครับ ถ้าจะเล่าตัวละครคงไม่จบนะครับ เอาเป็นว่าขอข้ามไปก่อนนะ มีตัวละครสำคัญก็คืออันนี้ครับ โอลิเวอร์ มาคุซี่นะครับ แสดงเป็นพ่อของมิเคล พระเอกครับ ลูอิส ฮอฟแมนนะครับ มาชาชอง ขออนุญาตไม่ออกเสียงนะครับ ไม่ไหวแน่ๆเลยเนี่ย <laughs> แอนเดรีย พิชแมน ดานเรียนาร์ด รีเบิร์ส เดโบรา คอฟแมน วอลเตอร์ ไครส ลิซ่า วิคาริ สเตฟาน คัมเฟิร์ต โจดิส ทีเบล แคโรลีน เอ็กโค ถือว่าได้คะแนนค่อนข้างดีนะครับ กับเรื่อง Dark ซีซั่นที่ 3มาดูอันนี้บ้าง นี่เว็บไซต์นี้ให้ภาพค่อนข้าง ชัดเจนเลยทีเดียว นี่ครับนางเอกของเรื่องครับ คู่พระคู่นาง ฝ่ายร้ายครับ อันนี้พระเอกนะครับ พระเอกจะชื่อโจนาสนะครับ ส่วนนางเอก คือมาธา อันนี้บาโทสนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นลูกเศรษฐีเจ้าของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ นางเอกมาธา อันนี้คุณแม่ของโจนัสนะครับ แหมนี่ตัวละครปริศนา โจนัส อันนี้พี่ชาย ของมาธานะครับ ชื่อแมกนัส อันนี้คุณพ่อของมาธานะครับ ภาคนี้มันมีตัวละครนี้ด้วยนะ <laughs> ใครว่า โอเค โจนัส เขากำลังจะกลับเข้าไปทำอะไรที่ถ้ำสักอย่างนะ ส่วนอันนี้เป็นปีเตอร์กับอลิซาเบธนะครับ ปีเตอร์อลิซาเบธ อันนี้นางเอกครับ มาธา มาธาครับ อันนี้ก็คือเฮอร์เกสนะครับ แล้วก็อันนี้อลิซาเบธ มาธา โจนัส โอเค ครบแล้ว นี่ตอนที่เดอะแก๊งจะต้องเข้าไปบุกใน ถ้ำกันนะครับ นี่ก็พระเอกเหมือนกันครับ โจนัส นี่มีใส่ชุดอะไรสักอย่างด้วย เห็นไหมครับ สังเกตสีด้วยนะครับ สังเกตสีด้วย สีเหลืองครับ Dark Season 3 นางเอกของเรา มาตา นี่ครับแก๊ง จะใช้คำว่าแก๊งวัยรุ่นดีไหมเนาะ <laughs> นี่มีซีนสวยๆด้วยครับ หนังเรื่องนี้ถ่ายภาพสวยนะ ค่อนข้างครบองค์ประกอบอะครับ อยากให้เมืองไทยมีหนังแบบนี้บ้างจัง อันนี้จาก inverse.com นะครับ ดูจะได้รับคำชมนะ นี่ฉากวางเพลิงอะไรเอ่ย นี่เหมือนอยู่ในห้องพิธีอะไรทุกอย่างนะครับ Episode 8 ชื่อว่า Paradise นะครับ เป็นบทสรุปของหนังตระกูล Dark มาเลย ตั้งแต่ภาค 1 ยันภาคนี้นะ ประเทศไทยเราเข้าแล้วนะครับ มีโอกาสลองเข้าไปดูกันนะครับ ช่อง Netflix เด้อ ดูเหมือนผลตอบรับจะค่อนข้างดีนะครับ นี่โจนัสครับจำกันได้ไหม ถามว่าหนังเกี่ยวกับ เรื่องของหนังเรียกว่าเป็นการนำเสนอ ทฤษฎีเวลา แนวใหม่นะ ถ้า คุณไม่ค่อยถนัดเรื่องพวกนี้ คุณอาจจะงงได้ แต่ก็ไม่ยากจนเกินทำความเข้าใจนะครับ ในซีซั่น 3 เนี่ย ถ้าจะบอกว่าเฉลยทุกอย่างก็ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ ผมไม่แนะนำให้คุณ กระโดดมาดูเลยนะ ถ้าคุณ เรียกว่าไม่แข็งแรงพอกับเรื่องทฤษฎีเวลานะครับ หนังเรื่องนี้พูดถึงทฤษฎีเวลาแบบค่อนข้างจะ เป็นแนวใหม่ แล้วก็ ดูเหมือนจะเป็นทฤษฎีที่อ้างอิงได้จริงด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เดี๋ยวลองเช็ครายละเอียดดูอีกทีนะ สำหรับผมอะผมค่อนข้างเชื่อหนังเรื่องนี้เลยแหละ นะครับ เพราะว่าเป็นอัปเดตทฤษฎีเวลาที่ เรียกว่าล่าสุดแล้วล่ะ นะครับ ล่าสุดแบบ ทันสมัยมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใครที่ตามมาตั้งแต่ซีซั่น1 แล้วก็ซีซั่น2 ผมค่อนข้างมั่นใจว่าจะฟินนะครับ ถ้ายังไงก็ติดตามคู่พระคู่นางอันนี้กันต่อไปนะครับ สำหรับในตอนจบของหนังเนี่ย ผมบอกตามตรงนะ ผมค่อนข้างช็อกนิดนึง <laughs> คือไม่คิดว่าจะจบแบบนี้ครับ แต่ถามว่าจบแบบนี้แล้วดีไหม สำหรับผมผมโอเคนะ ผมว่าหนังเรื่องนี้จบได้ดีมากนะครับ จะมีภาคต่อไหม เขาคงดูเรตติ้งเนี่ยนะ แต่ถามว่าจำเป็นต้องมีภาคต่อไหม เอาจริงๆก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ <laughs> ทำหนังเรื่องใหม่ๆมาให้เราดูดีกว่านะครับ แต่หนังเรื่องนี้นี่จะขอยกให้เป็นหนังที่ หนึ่งในหนังไซไฟที่ดีมากนะครับ เป็นซีรีส์ไซไฟที่ดีมาก แล้วก็น่าจะใช้ อ้างอิงได้ในหนังอีกหลายๆเรื่องเลยแหละนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ คลิปไปดูมาแล้วกับ song3672 คงต้องลาไปก่อน ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้ามีซีรีส์ไหน หรือว่าหนังเรื่องใดใน Netflix ที่น่าสนใจมาบอกกับผมได้นะครับ มีเวลาจะไปดูกันเนาะ โอเค ขอบคุณสำหรับ การติดตามนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ